ต้นไม้คดเคี้ยวกับบทเพลงแห่งความภูมิใจ ณใจกลางป่าลึกมีต้นไม้สองต้นเติบโตเคียงข้างกันต้นหนึ่งชื่อสง่าเป็นต้นสนที่ลำต้นและกิ่งก้านตรงราวกับไม้บรรทัดอีกต้นหนึ่งชื่อคดเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นบิดเบี้ยว กิ่งก้านขดไปมาดูแปลกตาคดมักจะถอนหายใจและมองดูความสมบูรณ์แบบของสง่าด้วยความอิจฉา ทุกๆวันช่างแกะสลักกาลเวลาซึ่งประกอบด้วยสายลมแสงแดดและสายฝนจะแวะเวียนมาทักทายสายลมพัดผ่านกิ่งก้านแสงแดดลมเลียเปลือกไม้และสายฝนคอยชำระล้างใบให้สะอาดทำไมพวกท่านถึงแกะสลักข้าให้บิดเบี้ยวเช่นนี้ช่างแกะสลักเพียงแต่ยิ้มและทำงานของตนต่อไป ดูสิคดสง่าพูดขึ้นพร้อมๆกับยืดตัวตรงข้าช่างดูสมบูรณ์แบบเหลือเกินใครรอนก็ต้องหันมามองความงามของข้าส่วนเจ้านั้นช่างดูน่าสงสารเหลือเกินคำพูดของสง่าทำให้คดรู้สึกอับอายยิ่งนักเขาพยายามจะยืดตัวให้ตรงแต่ทำไม่ได้รอยพับและส่วนโค้งของเขามันช่างดูเกะกะเหลือเกินในสายตาของเขาเอง ทันใดนั้นท้องฟ้าที่เคยสดใสก็กลับกลายเป็นสีเทาเข้มช่างแกะสลักกาลเวลาเปลี่ยนร่างเป็นพายุที่ดุร้ายลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อนฝนตกลงมาอย่างหนักหน่วงจนพื้นดินเริ่มอ่อนนุ่มพายุกำลังมาสง่าตะโกนด้วยความหวาดกลัวขณะที่ลำต้นที่แข็งทื่อของเขาเริ่มต้านทานแรงลมไม่ไหว ในขณะที่สง่าพยายามต้านพายุด้วยความแข็งทื่อจนเริ่มมีเสียงไม้ลั่นเปรียคดกลับพบว่าความบิดเบี้ยวของเขากลายเป็นจุดแข็งลมพายุไม่ได้พัดปะทะเขาเต็มๆแต่กลับไหลผ่านช่องว่างและส่วนโค้งของกิ่งก้านไป และแล้วสิ่งที่มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเมื่อลมแรงพัดผ่านช่องว่างตามรอยบิดเบี้ยวของลำต้นคดมันกลับสร้างเสียงดนตรีที่กังวานและไพเราะราวกับว่าคดกำลังร้องเพลงแห่งป่าไม้บทเพลงนั้นช่างอ่อนโยนและทรงพลัง เมื่อพายุสงบลงสง่าเหลือเพียงกิ่งก้านที่หักรุ่งริ่งและลำต้นที่ร้าวจากการต้านแรงลมเขาหันมามองคดคดยังคงยืนอยู่อย่างมั่นคงทันใดนั้นนกที่มีขนสีรุ้งสวยงามนามว่านกวายุพักก็บินลงมาจากฟากฟ้ามันบินวนรอบป่าเพื่อหาที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุดสง่าพยายามชวนให้นกมาทำรังที่กิ่งของตนแต่วายุพักกลับมองข้ามไป นกวายุพักบินมาเกาะที่กิ่งโค้งๆของคดแล้วพูดว่าข้าเดินทางมาไกลเพื่อหาบ้านที่มั่นคงรอยหยักของเจ้าช่างพอดีกับรังของข้าและส่วนโค้งของเจ้าจะช่วยกำบังลมให้ลูกเกิดของข้าได้เป็นอย่างดีนกเริ่มวางเศษหญ้าและกิ่งไม้ลงในอ้อมกอดที่บิดเบี้ยวของคด คดเข้าใจในที่สุดว่าความบิดเบี้ยวที่เขาเคยอับอายแท้จริงแล้วคือความงามที่เกิดจากการขัดเกลาของเวลาและประสบการณ์รอยแผลไม่ใช่จุดด้อยแต่มันคือเอกลักษณ์ที่มีชิ้นเดียวในโลกข้าคือต้นไม้ที่ร้องเพลงได้และเป็นบ้านที่อบอุ่นที่สุดคดรำพึงด้วยความภูมิใจอย่างแท้จริง